เป็นโรงแรมที่นัดอะชอบมากแบบ love มากๆอู้
Welcome to your room.
ว้าว เหมือนแบบได้มาปลดปล่อยอะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NutApiwich นะครับทริปนี้เรากำลังจะไป AMANOI นะครับซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ในเครืออามันแต่ว่าที่เราไปคือ amanpuri แล้วเป็นโรงแรมที่นัดอะชอบมากแบบ love มากๆทริปนี้ก็เลยมีโอกาสได้ มาเที่ยวต่างประเทศก็เลยมาพักที่นี่นะครับ การเดินทางมาที่นี่ก็เป็น direct flight นะครับจากกรุงเทพนะขึ้นที่ดอนเมืองนะครับนั่งแอร์เอเชียมาที่ nha trang ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับบนเครื่องเนี่ยสิ่งที่ miss ที่สุดก็คือชานมไข่มุกที่แบบเมื่อก่อนก็คือแบบหากินยากมากตะกี้ตอนที่อยู่บนเครื่องใช่ปะมองลงมาเห็นวิวเมือง nha trang ภูมิประเทศเขาแบบดีมากเลยอ่ะมันจะเป็นแบบป่าเขาเป็นหย่อมๆแล้วทะเลเขาสีใสครามน้ำเงินคือสวยมากนะครับแล้วที่เราจะไปเนี่ย AMANOI ใช่ปะเดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถไปอีกประมาณ เจ็ดสิบห้า นาทีเพื่อไปถึงที่โรงแรมนะ แล้วโรงแรมอ่ะมันอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ แล้วมันแบบไว้มันแบบดีมาก มันแบบล้อมไปด้วยทะเล แล้วมีป่าเขาคือแบบตอนนี้อยากไปเห็นกับตาแล้วนะครับว่าของจริงอ่ะเป็นยังไงดูรีวิวมาเยอะ อ่านรีวิวมาเยอะ ทุกคนตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วนะครับ อันนี้คุณนี่เป็นแบบ front office manager ที่มารับเรานะครับ นี่อันนี้เป็นล็อบบี้นะครับ Hi
Herbal tea and footwear.
Herbal tea right?
Yeah. It's a herbal tea. It's a mixed herbals. <laughs>
โอ้อร่อย
Amanoi recipe.
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอคุณจอย คุณจอยเป็น จี เอ็ม เป็นคนไทย โอ้ สวัสดีครับ ต้องบอกว่า Xin chào เนอะใช่ไหม Xin chào เออ โอ้
Welcome to your room.
ว้าว โอเค เมื่อกี้เราทำการเช็คอินกับพนักงานเรียบร้อยแล้วในห้องตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะมาเริ่ม room tour กันกำลังคิดอยู่ว่าจะเริ่มจากจุดไหนดี แบบทุกจุดก็คือสวยไปหมด เดี๋ยวเริ่มจากจุดที่นัดเข้ามา ก็เจอกับห้องตรงกลางตรงนี้ที่ยิ่งใหญ่แบบใหญ่มาก มันแบบสบายตาทุกอย่างมันเชื่อมกันแบบ seamless คือมันเป็นห้องแบบแนวนอนทุกจุดคือมองออกไปเห็นวิว เปิดออกมาแล้วอ่ะ มันจะเป็นวิวทะเลที่กว้างมากๆ คือประทับใจมากมันแบบ ดีมากเลยอะแบบมีที่นั่งตรงนี้เอาไว้รับลมชมวิว แล้วที่ชอบคือสระว่ายน้ำเขาเนี่ยสมมติเราว่ายน้ำแบบใช่ไหมก็แบบมีวิวทะเลอีกอะแต่วันนี้คลื่นแรงไปนิดนึงนะ หวังว่าพรุ่งนี้คลื่นมันจะน้อยลงแล้วเราจะได้เล่นน้ำทะเลได้ภาวนาขอให้พรุ่งนี้ไม่มีคลื่นด้วยเถิด ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำห้องน้ำตามแบบฉบับของโรงแรม luxury ปกติก็จะแบ่งเป็น his and her แล้วก็ที่ชอบก็คืออ่างอันนี้แบบขนาดใหญ่แช่ได้ สองถึงสาม คนได้อะแล้วขณะแช่ก็ก็เป็นวิวแบบต้นไม้แบบเล็กๆหินหินเล็กๆแต่ว่าเราสามารถนอนเอาหัวไปฝั่งนี้แล้วก็เปิดตรงนี้ได้ สามารถมาแบบอาบน้ำ semi outdoor ได้แบบว่าถ้าอยากได้ลมก็เปิดรับวิวทะเลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะนั่งพักผ่อนแป๊บนึงแล้วจะไปหาอะไรกินแล้วคือหิวมากวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเป็นกิจลักษณะเลยเดี๋ยวจะถ่ายรูปเล่นในห้องนี้ก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะไปข้างนอกก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่ารีสอร์ทที่นี่มันมีอะไรทำบ้างนะครับ Goodbye. บรรยากาศดีมาก คือโดดน้ำแล้วก็เจอวิวแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ก็คือหายเหนื่อยเลยอ่ะ ดีมากเลย ชอบที่แบบสระว่ายน้ำกว้างๆ แล้วก็เนี่ยเห็นปะ วิวทะเลเหมือนแบบได้มาปลดปล่อยอ่ะ จริงๆนะ ตอนนี้รู้สึกผ่อนคลายมาก ถ้าเกิดว่าคิดว่าใครที่อยากให้รางวัลตัวเองอ่ะแบบทำงานหนักแล้วอยากจะไปพักผ่อนอะไรด้วยอย่างเงี้ย เหมาะมาก เพราะว่า มันเหมือนแบบ retreat จริงๆอ่ะแล้วมันคือ private มากเลยเห็นปะไม่มีห้องไหนเห็นเราแล้วเราก็ไม่เห็นห้องไหนด้วยก็คือ ทำอะไรก็ได้ในนี้ในบ่อ <laughs> ในห้อง หลังจากที่เราออกกำลังกายอย่างหนักหน่วง สิ่งต่อไปก็คือท้องหิวนะครับ ตรงนี้เป็น main restaurant ของโรงแรมก็คือเป็นห้องอาหารหลัก ก็คือมากินข้าวเช้ากลางวันเย็นตรงนี้กินได้หมดเลย แล้ววิวก็คือชนะเลิศอีกแล้วแบบวิวดีมากข้างหลังมันเป็นวิวทะเลวิวเขา แล้วตรงนี้ลมเย็นมาก ก็คือแบบมานั่งทำงานมานั่งตรงนี้ได้เลยอะแล้วเดี๋ยวตอนสามโมงครึ่งอะมันจะมี afternoon tea เสิร์ฟอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาอีกสิบนาที แต่หิวไม่ไหวก็เลยแบบสั่งเฝอมาก่อน อันนี้มันเป็นเฝอเนื้อแบบดูดีมากหอมมาก อืม เนื้อนุ่มมาก อร่อยมากทุกคนเนื้อคือแบบไม่คิดว่าเนื้อมันจะนุ่มขนาดนี้ อืม อร่อย ทุกคนตอนนี้เวลาสามโมงครึ่งแบบเป๊ะมาก เราจะมาหยิบ afternoon tea กิน แล้วก็สิ่งที่ห้ามพลาดเลยก็คืออันนี้ is a traditional Vietnamese
Yeah, it's a lo yeah, traditional of a local cake we have for in this province.
snack, right? อ่า
Yeah.
มันก็คือเหมือนกับว่าแป้งนะ แล้วก็ใส่หน้าหน้าไข่ แล้วก็หน้าเนื้อ เขาจะแบบไม่ใช้น้ำมันในตอนย่างเลยเขาจะใส่น้ำมันตอนท้ายแบบนิดเดียว อันนี้คือของเรานะครับ ได้แล้ว
You can try, yeah. <laughs> You can try to go to to make.
อุ้ยน่ากินมาก ก็คือเป็นแบบ oil แล้วก็ต้นหอมนะฮะอันนี้ ร้อนๆเลยอ๋อร้อนมืออืมวันนี้แดดร้อนจัดๆไปเลยร้อน อยากรู้มากว่า line breakfast ของที่นี่จะมีอะไรให้เรากินบ้าง Hi, good morning. สรุปว่าเราเลือกเป็นโต๊ะนี้ฮะ บรรยากาศวิวในการกินอาหารเช้าของเรา โอเคเหมือนเดิม step เดิมเลยเวลาไปกินอาหารเช้าเนี่ยก็จะสั่งน้ำมาเยอะๆ ที่สั่งมาก็จะมีกล้วยปั่นแล้วก็ดีท็อกซ์อันนี้เป็นกาแฟเวียดนามนะครับ นี่เป็น signature thank you นี่ลองดูอู้หอม กาแฟหอมมาก ที่สั่งเนี่ยของนัทจะเป็นหมี่แห้งๆ แล้วก็ใส่ปอเปี๊ยะใส่หมูอะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหลตอนนี้แดดร่มแล้ว ก็เลยลงมานั่งที่ beach club คือตรงเนี้ยมันจะเป็นร้านอาหารนะครับ แล้วก็เป็นแบบวิวทะเล แล้วก็ตรงร้านอาหารมันก็จะมีสระว่ายน้ำอีกสระหนึ่ง ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นอย่างที่บอกคือชื่อก็คือ beach club ใช่ไหมมันก็จะมีแบบทะเล เราสามารถมาเล่น water sports ได้ มันก็จะมีแบบพายคายักแล้วก็เรือใบ เดี๋ยวจะมานั่งพักผ่อนตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วก็เล่นทะเลถ่ายรูปเล่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะย้ายขึ้นไปบน main pool ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว พอร้อนเสร็จใช่ป่ะ เราก็ต้องไปโดดน้ำ เดี๋ยวจะพาไปโดดน้ำที่ main pool ที่เขาเรียกว่า cliff pool ที่เป็นสระว่ายน้ำอยู่บนอยู่บน cliff ก็คือเขานะครับ แล้ววิวก็คือดีมาก ด้วยความที่โรงแรมเนี้ยมันใหญ่มาก นั่งรถ buggy จาก beach มาสระน้ำเนี่ยใช้เวลาแบบเกิน ห้า นาทีอ่ะ จริงๆนะ โอ้ยทุกคน เป็นกิจกรรมที่ปวดไหล่มาก มันเป็นกีฬาที่สนุกนะ แบบต้องใช้สมาธิต้องเล็งต้องใช้แรงแล้วก็ เข้าเป้าไปหลายอยู่นะ เป็นครั้งแรกหรือเราจะเอาดีด้านนี้ดีนะ เป็นนักธนู
Thank you.
แล้วก็นักยิง ปืนนะครับ
Bye bye. See you tomorrow.
Thank you goodbye กลับไปอาบน้ำนอนแล้ววันนี้กิจกรรมเราหนึ่งอย่างต่อวัน Good morning นะครับ สรุปว่าตอนเช้าเราไม่ได้ตื่นไปปีนเขาเพราะว่าต้องตื่นตีสี่ครึ่ง ตื่นไม่ไหว เมื่อวานทำงานดึก ก็เลยมาเข้าคลาสตรงที่ศาลา มันจะเป็นศาลาที่แบบเอาไว้เล่นโยคะ แล้วก็ที่เล่นพิลาทิส แล้วก็แบบมีคลาสมากมายเลย เมื่อกี้เราเพิ่งมาเล่นคลาสพิลาทิส เล่นเสร็จแล้วตะกี้ถ่ายไม่ได้เพราะแบบมีแขกคนอื่นอยู่จะรบกวน ก็เลยได้ถ่ายตอนเสร็จแล้ว เล่นเสร็จรู้สึกว่าตัวเองเส้นยึด มากๆ แล้ว ชอบบริเวณตรงนี้มาก มันแบบมันดูสงบสวย มันเป็นที่ที่เหมาะมากสำหรับการมาแบบเนี่ยออกกำลังกายมาเล่นโยคะมาเล่นพิลาทิสอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วทุกวันเนี่ยตอนแปดโมงเขาจะมีคลาสที่เปลี่ยนไปในทุกวันอย่างวันนี้ก็เป็นพิลาทิสพรุ่งนี้อาจจะเป็นแบบเอ่อคล้ายๆมีการ bodyweight อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แต่ละวันก็เปลี่ยนกันไป เอาบรรยากาศในห้องตอนเย็นมาฝากไม่ใช่ตอนเย็นสิตอนกลางคืน สวยมากๆเลย คือไฟของเวียดนามอ่ะมันจะเป็นแบบโคมๆอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วพอเราเปิดตอนกลางคืนอ่ะมันสวยมากเลย ไปแล้ว มา ให้ทุกคนดูห้องตอนกลางคืนเฉยๆถึงเวลาลองมาม่าเวียดนาม จากที่เขาให้มาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีทั้งหมดสามแบบก็คืออันนี้น่าจะดูเผ็ดสุดเนาะ Thai shrimp hot pot คือตั้งแต่อยู่ที่นี่มาสามคืนแล้วใช่ป่ะอาหารเวียดนามอ่ะจะรสชาติจะแบบจะจืดนะเพราะว่าเราว่าเราคนไทยก็คือชินกับรสจัดๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออที่เนี่ยรสชาติมันจะแบบเบาๆมันไม่ strong แต่กินแล้วชอบนะคือถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะมันได้รสชาติของวัตถุดิบของ ingredient ที่เขาใช้จริงๆอ่ะอย่างแบบบะหมี่ breakfast อะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีปอเปี๊ยะมีหมูอะไรอย่างเงี้ยคืออร่อยมากใส่ซอสของเขาอร่อยแต่พอเรากินทุกวันอ่ะเราก็โหยหาอะไรพวกนี้แหละ comfort food ก็เลยเดี๋ยวจะมาทำมาม่ากินดูนะเขาบอกว่าเป็น Thai shrimp ก็คือเป็นกุ้งไทยเหรอฮะ เลย โอ้โห อืม อืม อืมมีรสชาติอะแล้วมันหอม herb อะโอเคเดี๋ยวนะขอไป enjoy มาม่าก่อนนะครับทุกคนใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยเวลานี้น่าจะประมาณแบบสามทุ่มใครหิวก็ต้มไปต้มกินด้วยกันกันนั้นนะครับแล้วก็มาดูคลิปต่อนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่นัทอยู่ที่นี่ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปเช็คเอาท์แล้วก็เข้าเมืองอยู่ในเมืองอีกคืนนึงแล้วก็กลับไปที่กรุงเทพนะครับ ไม่อยากจะกลับเลย สามคืนก็ไม่พออยากอยู่สักสี่คืนห้าคืนนะครับแต่ว่าต้องกลับไปทำงาน ความรู้สึกโดยรวมก็รู้สึกว่าชอบที่นี่มากเลยนะมันสวยทุกอย่างดีธรรมชาติดี landscape ดีที่นี่มีป่าไม้มีทะเลมีภูเขามี activity ต่างๆเยอะมากเลยนะครับอย่างปีนเขาเนี่ยนั่นก็ไม่ได้ไปปีนนะที่มันต้องตื่นตีห้าไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปแล้วก็จะมี route ปกติที่แบบว่าสายปีนเขามันจะมีแบบ level intermediate แบบ beginner แล้วก็ advanced อะไรเงี้ยก็สามารถเดินได้เพราะว่าภูมิประเทศตรงเนี้ยมันเหมาะมากๆแล้วก็ที่ชอบเลยก็คือยิงธนูนะครับเป็นแบบ activity ใหม่แล้วรู้สึกว่าตัวเองเอาดีด้านนั้นได้นะแบบว่าเข้าเป้าหลายรอบมาก ส่วนอื่นๆเนี่ยทุกอย่างถ้าเกิดเทียบกับ amanpuri ที่ภูเก็ตรู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันเลยแบบมีความคล้ายกันในเรื่องของบริการบริการดี service ดีพนักงานดีห้องตกแต่งสวยมี detail ที่ดีแล้วก็มีสไตล์ของตัวเองห้องนี้ก็แบบสไตล์เวียดนามก็คนละแบบกับไทยๆบ้านเรานะแต่ก็สวยเหมือนกันแล้วห้องที่เนี่ยเบอร์สามสิบสามคือแบบวิวคือแบบสุดยอดนะครับมองออกไปเป็นแบบทะเลนะครับแต่สิ่งที่ miss ก็คืออาหารไทยชอบอาหารแบบเผ็ดๆแซ่บๆสักหนึ่งมื้อเพราะอยู่นี่กินอาหารเวียดนามสามมื้อก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องการอะไรเข้ามาชูรสชาติตัวเองก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากมาแล้วคิดว่าสามคืนเนี่ยเป็นระยะเวลาที่เพียงพอในการมาพักผ่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ escape life อยากอยากได้มา retreat อะไรอย่างเงี้ยที่เนี่ยก็เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณพนักงานมากๆเลยนะครับที่คอยดูแลนัดแล้วก็มาร์คสำหรับทริปในการเข้าพักครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับนูโดมาม่าโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทริปหน้าเนี่ยนัทจะไปอามันไหนเนี่ยก็รอติดตามนะครับบ๊ายบาย